นะคะ Oh my god สวัสดีค่ะ อายจากเพจเรียนเหอะอยากสอนค่ะ วันนี้นะคะอายจะมาพรีวิว iMac รุ่นใหม่กันเลยนะคะ ตัวของอายเนี่ยเป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดมาดูกันว่าคุ้มค่าไหมสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ iMac รุ่นนี้เนี่ยนะคะก็คือ iMac ปี 2021 นั่นเองค่ะ อายซื้ออันที่ถูกที่สุดเลย มันจะอยู่ที่ราคา 42,900 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเงินเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมมาเดี๋ยวอายจะบอกว่าอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ ใครที่ใช้คนเดียวอยู่ในห้องคนเดียวไม่จำเป็นต้องใช้สแกนลายนิ้วมือไอก็ว่าอันนี้มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่างที่2นะคะก็คือพอร์ตตรงข้างหลังนะคะ มันจะมีมาให้ 2 ช่องเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่แพงขึ้นมานะคะ มันจะมีพอร์ตมาให้ 4 ช่องด้วยกันค่ะ ซึ่งพอร์ตนะคะก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นั่นเองนะคะ มีมา 2 ช่องนะคะ แล้วก็ตัวที่ไอเพิ่มราคามานิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้เลยไอเปลี่ยนจากเมาส์ธรรมดามาเป็น trackpad นะคะ ซึ่งมันจะเพิ่มเงิน 1,700 บาทนะคะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี้ยก็คือ 4,000 เอ้ยเป็น 44,600 บาท ถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นเมาส์ธรรมดาก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวไอเนี่ยไอชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าเมาส์เนี่ยไอไม่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงที่เวลามันแบตหมดอะแล้วเวลาเราจะต้องชาร์จอะค่ะ มันจะต้องหงายน้องเขาขึ้นมาแล้วก็เสียบชาร์จ แล้วก็ทำงานไม่ได้นะตอนนั้นนะคะ มันก็เลยจะทำให้ไอหงุดหงิดนะ และไอก็จะชอบตัวนี้ตรงที่ว่ามันสามารถแบบเราสามารถใช้แบบนิ้วในการซูมเข้าซูมออกได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองไปเล่นดูก่อนว่าชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ค่อยสั่งนะ มันมีให้กดเลือกได้เลยค่ะว่าเปลี่ยนจากเมาส์เป็น trackpad เพิ่ม 1,700 บาท หรือว่าจะเป็นเอาทั้งเมาส์ทั้ง trackpad เลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเพิ่มอีกราคาหนึ่งค่ะ รุ่นใหม่นี้นะคะเขามีมาให้เลือก 7 สีนะคะ ซึ่งห้องไอเป็นสีชมพูแบบนี้ไอก็เลือกเป็นสีชมพูมานะคะ แต่ใครที่ชอบสีชมพูแบบเดียวกับไอนะ อันนี้ต้องฟังนะคะ คือข้างหลังอะ่ะมันเป็นสีแดงแบบนี้ทุกคน คือแดงมากนะคะ ส่วนตัวไออ่ะก็ขัดใจนิดนึงแหละว่าทำไมมันไม่ทำเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยหาแบบฟิล์มมาติด ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเรื่องของความร้อนอะไรแบบนี้ไอก็จะหาฟิล์มสีชมพูมาติดนะคะ จะได้เข้ากับห้องด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาเป็นขอบสีขาว คือดีมาก น่ารักมากนะคะ มันจะดูแบบมินิมอลละมุนีไปหมดเลยนะคะ ส่วนเรื่องของ accessory ที่เขาให้มานะคะ ก็เป็นสีชมพู match กันหมดเลยนะคะ ทั้งคีย์บอร์ดเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีชมพูทั้งตัวเรือนไหมไม่แค่ข้างหน้านะคะ ข้างหลังยังเป็นสีขาวอยู่ พกไปใช้กับ iPad ได้ด้วยทุกคน บางคนอาจจะใช้เคส iPad ที่มีคีย์บอร์ดใช่ปะแต่สำหรับไออ่ะอันนั้นอ่ะมันจะแบบหนาเกินหรือว่าหนักเกินหรือเทอะทะเกินเวลาที่มันเปิดออกมาบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการใช้คีย์บอร์ดตลอดเวลาใช่ไหมคะไอก็เลยใช้เป็นเคสธรรมดา บวกกับถือตัวคีย์บอร์ดของ Mac ไปเลย ส่วน trackpad ตัวนี้ก็เช่นกัน เมาส์ก็เช่นกันนะทุกคน เมาส์เนี่ยด้านล่างจะเป็นสีชมพูเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสีที่ทุกคนเลือกซื้อเลยนะ ส่วนสายที่เขาให้มาข้างหลังนี้นะคะ เป็นแบบแม่เหล็กนะคะ ก็เป็นสายสีชมพูเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราหันหน้าจอออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วเรามีสายลงไปอย่างเงี้ยค่ะ พอมันเป็นสีชมพูเข้ากันแล้วเนี่ย มันก็เลยดูไม่แบบไม่เทอะทะ หรือว่าไม่เป็นสายแบบระยงระยางนะคะ ทุกคนมันยังดูมีความมุ้งมิ้งอยู่นะ ต่อไปเป็นเรื่องพอร์ตนะที่ไออยากจะบอกนิดนึงเนี่ย เนื่องจากว่าไอซื้อตัวถูกมาใช่ไหม มันก็จะมีพอร์ตแค่ 2 อัน และที่สำคัญนะพอร์ตที่เขาให้มา มันจะเป็นพอร์ตแค่ USB Type C เท่านั้นนะคะ ซึ่งการใช้งานของไอเนี่ย มันไม่สามารถใช้งานแค่ USB Type C ได้นะคะ ไอก็เลยต้องซื้ออีก 2 ตัวเพิ่มมาค่ะ ก็คือ 2 ตัวนี้เลยนะคะ จริงๆไอมีอยู่ตั้งแต่ตอนใช้ iPad Pro แล้วแหละนะคะ ก็คือซื้อเพิ่มมาเพื่อใช้กับ iPad Pro นะ ด้านเสียบมันนะคะจะเป็น USB Type C ฉะนั้นมันเสียบกับตัวนี้ได้นะคะ เสียบกับ iPad Pro ก็ได้เนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ มันก็จะมีพอร์ตต่างๆ ที่ไอจำเป็นต้องใช้มา คือตัวเล็กนี้นะคะ จะมีที่เสียบ SD card นะคะ SD card ก็คือเวลาที่เราแบบว่าถ่ายคลิปอะไรเงี้ยในกล้องใช่ไหมเราก็เอา SD card มาเสียบตรงนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ยไปเสียบที่ iPad หรือว่า iMac ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะอันใหญ่นะคะก็จะมีช่องพอร์ต USB Type A มาให้สำหรับใครที่ยังใช้เป็น USB Type A อยู่ อันนี้ก็จำเป็นมากเลยนะคะ แล้วก็มี HDMI แล้วก็มีที่เสียบ USB Type C มาให้ด้วยเผื่อเราชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใน iPad นะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็น 2 อันที่ไอแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานคล้ายๆกันกับไอก็คือต้องมีเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะอีกอันหนึ่งที่เขาให้มาในกล่องนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มีสติกเกอร์มาให้นะคะ ซึ่งของไอเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์สีแดงแป๊บกับอีกอันหนึ่งคือสีออก rose gold หน่อยๆนะคะไอก็คิดว่าเนี่ยมันจะเป็น2สีที่มันน่าจะมาคู่กับเครื่องนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นเครื่องแบบ two tone ใช่ไหมคะ ส่วนใครซื้อเป็นเครื่องสีเงินเนี่ยจะเป็นแบบไม่ใช่ two tone นะคะ จะเป็นสีเงินทั้งเครื่องเลย คีย์บอร์ดก็จะได้สีเงินเหมือนกับรุ่นที่ผ่านๆมาเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นชิปแบบ M1 นะคะ เมื่อกี้ไอลองเล่นดูแล้วก็โอเคก็เร็วขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานแบบหนักอะไอก็ไม่ได้รู้สึกว่ารุ่นเก่ามันช้าอะไรแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการ export วิดีโอเงี้ยไอลองแล้วมันเร็วขึ้นจริงค่ะ แต่ที่ไอชอบมากๆสำหรับการที่มันใช้เป็น M1 เนี่ย คือมันสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ iPhone iPad มาใช้ได้ด้วยค่ะ ไอเป็นคนที่ใช้ iPad แบบเยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอมีตัวนี้ที่มันสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ iPad ได้เนี่ย คือมันจะช่วยทุ่นแรงเยอะมากในการที่ไอไม่ต้องสลับไปใช้ iPad แล้วก็กลับมาในนี้อะไรอย่างเงี้ย สำหรับเรื่องของความคุ้มค่านะคะ ไอมองว่าถ้าเกิดว่าใครให้ความสำคัญกับความสวยงามอย่างเงี้ยตัวนี้มันสวยมากเลย แล้วก็แบบบางมากดูดิทุกคนข้างๆคือแบบมันแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ไม่มีความนูนอะไรเลยนะคะ ก็เป็นแผ่นบางๆแบบนี้เลยนะ คือสวยงามจริงๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความคุ้มค่าในการใช้งานอย่างเงี้ย ไอว่าใครที่มี iMac อยู่แล้ว แล้วก็เครื่องยังไม่ได้ค้าง ยังไม่ได้อะไร ยังใช้งานได้ปกติเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะ ส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษา ไอจะบอกแบบนี้คือไออะใช้ iPad ในการเรียนมากกว่าจะใช้ iMac ในการเรียนนะคะ iMac เนี่ยอาจจะใช้อะไรพวกแบบทำงานหนักๆ การตัดต่ออะไรแบบนี้หรือว่าการแต่งภาพ การทำชีตเอกสารการเรียนการสอนนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ iPad ในการเรียนของไอเอง มันจะสะดวกมากกว่าทุกคน เพราะว่ามันสามารถเขียนได้ มันสามารถพกพาไปข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ไม่ได้เรียนแบบการตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยไอก็ยังเชียร์ไปทาง iPad อยู่นะ แล้วก็ไอจะบอกความลับอย่างหนึ่งทุกคนจริงๆอะไออะอยากทำเป็นคลิป unbox นะ แต่ว่าเมื่อกี้ไอทำแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดนิดนึง มีแบบ 7 สีด้วยกันนะคะ Oh my god โอเค พงเพลงอะไรอย่างนี้ แล้วก็เสียงไมค์เนี่ยก็ขาดขาดหายหายไปเลยด้วยนะคะ ก็เลยออกมาเป็นคลิปพรีวิวแบบนี้แทนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้อะไรไปแบบเป็นปัจจัยในการตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องนี้ดีไหม จะซื้อ iPad ดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยตรงไหนอยากให้ไอลองเล่นตัวนี้ให้ดูเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และก็ถ้าเกิดว่าใครชอบสีอะไรเนี่ยลองพิมพ์บอกไอมาบ้างนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ